CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับเป็นจีฟุตบอลบายทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันตองอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมา แนะนำ ห้า เซนเตอร์แบ็ก CB สายฟรีการ์ดธรรมดาที่ ค่าพลังไส้ในโคตรบัคในเกม eFootball สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ ในเวลาที่ผมอัดคลิป อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็มีคนขอเข้ามาครับ อยากให้ผม แนะนำนะครับที่ นักเตะเป็น standard เผื่อใครที่สร้างกำลังสร้าง ไอ ดี ไปนะครับที่ สามารถแบกทีมได้นะครับ ห้า ตัวนี้สายฟรีผมว่าน่าจะถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับ บางตัว ทั้งวิ่งเร็วนะครับ แล้วก็ค่าพลังเกมรับดีด้วยนะครับ แล้วก็บางตัวอีก สองตัวก็แล้วกัน ค่าพลังเกมรับดีแต่จะเต่านิดหน่อยแต่ เอ ไอ มันดีนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะแนะนำห้าตัวนี้นะครับ คลิปนี้ขอสัก สามไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเพชรบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรง ให้กับช่องเพชรบายบายจันตองสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเพชรบายบายจันตองมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดู ห้า CB สายฟรีการ์ดธรรมดาครับค่าพลังไส้ใน โคตรบัคในเกม eFootball สองพันยี่สิบหก นี้ ถ้าใครสายฟรีน่า จะถูกใจสิ่งนี้นะครับ โอเค มาฟังการ์ดธรรมดาบ้าง มีใครกันบ้างครับ ไปดูตัวแรกครับ ตัวนี้ ผมแนะนำเลยครับค่าพลัง เกมรับนี่โคตรดีเลย แต่ต้องไปเสริม skill นิดหน่อย แล้วก็ speed เขาดีที่สุดในใน ห้า ตัวนี้เลยนะครับ speed เขา สูงถึง แปดสิบแปด แต่ผมออด้านนอกตันแค่ เก้าสิบหก เองนะครับ แต่ ผมอทุกวันนี้อย่าไปสนใจแล้วครับ สนใจค่าพลังไส้ในมากกว่าจะดีที่สุดนะครับ ตัวนี้จากสโมสรสเปอร์ส่งเข้าประกวดครับ นักเตะคนนั้นก็คือมิกกี้ฟันเดเฟนจากสโมสรสเปอร์ครับ โอเคครับ ไปดู ค่าพลังเขานิดหน่อยนะครับ พี่น้อง ดูค่าพลังของฟันเดเฟนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดูค่าพลัง defense ก่อนเลยครับที่สำคัญของ ฟันเดเฟนนะครับ ดูครับ defensive awareness ครับอยู่ที่ เก้าสิบสอง defensive engagement ครับ เก้าสิบห้า tackling เก้าสิบสาม aggression เก้าสิบสอง นะครับ header ครับ แปดสิบสอง speed ครับนี่สำคัญมากนะครับ มันภาคนี้ต้อง speed ดีหน่อยนะครับพี่น้อง แปดสิบแปดทีเดียวครับ แล้วก็ speed ต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า จัมป์อยู่ที่เจ็ด เจ็ดสิบสี่นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แน่นอนครับเซนเตอร์แบ็กสมัยนี้ต้องสูงหน่อยนะใน patch นี้นะครับ physical attack ครับแล้วก็ไม่ได้คิดเลยนะครับ แปดสิบสี่ โอเคนะครับ เอ่อ นักเตะทั้ง ห้า ตัวนี้ผมอัพ auto หมดนะครับ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนปรับแต่งค่าพลังใดๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครอยากได้มิกกี้ฟันเดเฟนนะครับ ก็มาเลือกตามนี้นะครับกดไปที่ Contact ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปที่ Standard Player นะครับ ทีนี้ครับเลือกที่ Filter ครับ แล้วก็เลือกที่ club team แล้วก็เลือกที่ทวีปยุโรปนะครับ แล้วก็ตามหาลีกอังกฤษครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรไอ้ตัวนี้เลยนะครับพี่น้องสโมสรสเปอร์นะครับ มันอยู่ในเอยนี่โอ้ตัวนี้นะครับ โอเคกด done ไป ทีนี้ position เลือกที่ตำแหน่ง CB นะครับ กด done ไปกด done ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเห็นมิกกี้ฟันเดเฟนครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน จี พี โอเคนะครับ ไปดู เอ ไอ Playstyle ครับ เอ ไอ Playstyle เป็น long ball expert นะครับ เป็น build up พี่น้องเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะครับ แล้วก็การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์สามเต็มสี่นี่แหละทำไมผมว่าฟันเดเฟนนี่คนนิยมใช้สำหรับสายฟรีนะครับ แล้วก็ skill เอ่อต้องไปเติมนิดหน่อยนะครับ มันมี man marking แล้วก็ blocker ก็ skill เกมรับก็ไปเสริม interception ก็จบแล้วนะครับ แล้วก็ skill ลูกโป่งก็ไปเสริม heading เพราะว่ามี aerial superiority อยู่นะครับตอนนั้นก็ถือว่าครบแล้วนะครับพี่น้องยกเว้นเราจะไปเสริม skill อะไรอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ จัดไปครับมิกกี้ฟันเดเฟนครับพี่น้องจากสเปอร์นะครับ โอเคครับ มาดูนักเตะตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จากเรอัลมาดริดส่งเข้าประกวดนะครับพี่น้อง ตัวนี้ส่วนสูงเขา หนึ่งร้อยแปดสิบหก แต่ speed นี่ดีเท่าๆกันกับมิกกี้ฟันเดเฟนเลยนะครับ โอเคนะครับ นักเตะคนนั้นก็คืออีแดร์มิลิเตาจากสโมสรเรอัลมาดริดครับ ไปดูค่าพลังของมิลิเตากันบ้างนะครับ ไปดูค่าพลัง defense ก่อนเลยพี่น้อง พลัง defense นะครับ defensive awareness ครับอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ defensive engagement เก้าสิบเอ็ด tackling เก้าสิบเอ็ด tackling อ่า aggression นะครับ เก้าสิบสี่ นะครับ speed ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับสาย standard speed อยู่ที่ แปดสิบแปด แล้วก็ speed ต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก jump สูงด้วยพี่น้องตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ก็ดีกว่ามิกกี้ฟันเฟนแต่ฟันเฟนมันได้สูงสูงไง jump ตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ Physical Contact แปดสิบเอ็ด stamina ก็ใช้ได้เลยนะครับ วิ่งน่าจะวิ่งได้ทั้งเกมนะครับ ถ้าเราไม่โดนบุกตลอดนะครับพี่น้อง stamina อยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ถ้าใครอยากได้อีแดมิลิเตาครับ ก็มาตามหาตามนี้นะครับก็ไปที่ Contact ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปที่ Standard Player ครับ ทีนี้เลือกที่ Filter ครับ แล้วก็เลือกที่ club team เลือกที่ทวีปยุโรปนะครับ แล้วก็ตามหานะครับลีกสเปนครับพี่น้อง ก็เลือกที่สโมสร เอ่อเรอัลมาดริดนะครับโอเคกด done ไป position CB เหมือนเดิมนะครับกด done ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเห็นอีแดมิลิเตาครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น จี พี ครับ อ่าส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหกตัวเท้าขวานะครับ เป็นบิวอัพด้วยแล้วก็เล่นแบ็คขวาได้ด้วยนะครับ เอ ไอ สไตล์ ก็คือลองบน Expert นี่ทำไมบอกว่าถ้าใครบอกว่าโอ้เขากำลังทำทำเขากำลังทำไมน้อยจังแต่ อ่าการเคลื่อนที่ทำไมมันดีจัง อยู่ที่ เอ ไอ Play Style ด้วยนะครับพี่น้องเออนี่สำคัญเลยนะครับ ถึงจะค่าพลังมากกว่า แต่ เอ ไอ Play Style อีกแบบหนึ่งมันก็จะเคลื่อนที่อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์สองเต็มสี่นะครับ เอ่อ skill ก็ถือว่าครบครบอยู่นะครับ ก็ไปเสริมแค่เอ่อ man marking จบเลยไอตัวนี้นะครับ เสริมแค่ man marking นะครับ ตอนนั้นก็ ถือว่าครบแล้วนะครับพี่น้องจัดไปครับอีแดมิลิเตาจากเรอัลมาดริดครับ โอเค ไปด้วยตัวนี้ครับ ตัวนี้ อ๋อถ้าใครมีร่างเขียวอยู่นะครับ ร่างเขียวที่ที่ไม่ใช่การ์ด trading นะครับร่างเขียวที่ตอนที่เอามาซื้อใน match pass หนึ่งโอ้ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าใครแบบ สายฟรีนะครับพี่น้อง แต่ตัวนั้นมันต้องซื้อ match pass ไงเออมันก็ไม่ได้ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้จากสโมสรอาร์เซนอลส่งเข้าประกวดครับ นักเตะคนนั้นก็คือ วิลเลียมชลิบาจากสโมสรอาร์เซนอล เอฟ ซี ครับ โอเคครับ ไปดูชลิบาร่างนี้นะครับ นี่เมื่อคืนก็ไปเสนอเออเสมอวูฟนะครับโอ้อุตส่าห์ผมจะเชียร์ให้อาร์เซนอลได้แชมป์นะครับ มัน มันพลาดช่วงท้ายตลอดนะครับ แล้วก็ เอ่อใคร จะให้แมนซิตี้ตามนี่มันเฮ้ยมันสุดยอดครับลิเวอร์พูลเจอมาแล้วนะครับนำห้าแต้มแถมได้แชมป์ เอ่อ ผมอยากให้อาร์เซนอลได้แชมป์ครับ สู้หน่อยอาร์เซนอลมึง <laughs> โอเคนะครับ ผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ แต่เห็นอาร์เซนอลในที่สอง บ่อยแล้วไม่ อยากไม่ได้แชมป์ปีนี้มึงจะเอาปีไหน โอ้โหโอเคนะครับ มาไปดูครับลังเชลิบาครับ เจ็บใจนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ปีนี้มึงต้องได้เลยแหละ โอเคนะครับ ไปดูครับพลัง defense ของเชลิบาครับ อ่า defensive เอาไว้ครับอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ defensive engagement ครับ เก้าสิบสาม tackling เก้าสิบสาม แล้วก็ execution เก้าสิบ นะครับ speed อยู่ที่ แปดสิบสี่ แล้วก็ speed ต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด physical attack ครับ เก้าสิบ นะครับ jump jump ก็แทนด้วยส่วนสูงครับส่วนสูงเขา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิวอัพนะครับ โอเคนะครับ stamina อยู่ที่ แปดสิบสี่ เอา header อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ โอเคนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับถ้าใครได้ชลิบาครับ ให้กดตามนี้ครับไปที่ Contact ครับ แล้วก็ไปที่ Standard Player ครับ ทีนี้ครับไปที่ฟิลเตอร์ครับ แล้วก็ไปที่ club team เลือกที่ทีวียุโรปนะครับ เลือกที่ลีกอังกฤษครับ เลื่อนหาครับสโมสร อาร์เซนอล เอฟ ซี นะครับโอเคกดดันไปกดดันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเห็นวิลเลียมเชลิบาครับราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น จี พี ครับ เป็นนักเตะส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถนัดเท้าขวานะครับ มีหนึ่ง เอ ไอ Play Style นะครับรางวัล Expert นะครับสาย Build Up โอเคนะครับ การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์ สองเต็มสี่นะครับที่มันดีก็เพราะว่าฟอร์มกับ Injury Resistance เป็น Unwavering แล้วก็ High นะครับ ยากมากที่จะหัวตกนะครับพี่น้องยกเว้นจากฟอร์ม E นะครับ โอเคส่วน skill ก็ ถือว่าครบอยู่นะครับก็ไปเสริม อ่า sliding tackle นะครับซึ่งสำคัญมากในภาคนี้แล้วก็ fighting spirit ก็จบแล้วสำหรับวิลเลียมเชลิบานะครับจัดไปโอเคนะครับ ไปไปดูตัวต่อไปนะครับ อ่าตัวต่อไปสองตัวนี้ เอ ไอ ดี นะครับแต่อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ อยู่ที่คนเล่นเหมือนเดิมนะครับตัวนี้จากสโมสรลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวดนะครับ นักเตะคนนั้นก็คือเวอร์กิลฟานไดจากสโมสรลิเวอร์พูลครับ โอเคครับไปดูค่าพลัง defense ของ ฟานไดนะครับ Defensive Ability ครับอยู่ที่ เก้าสิบห้า Defensive Game ครับ เก้าสิบสอง Tackling เก้าสิบสาม แล้วก็ Execution แปดสิบเก้า สปีดฟานไดก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แปดสิบ นะครับนักเตะตัวใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า Header ครับอยู่ที่ เก้าสิบ มี Lofted Pass ด้วยนะครับส่งส่งยาวเพราะว่าเขาเป็นสายบิวอัพประจำทีมอยู่แล้วนะครับสำหรับกองหลังส่วนจัมป์นะครับ แปดสิบแปด สูงด้วยจัมป์สูงด้วยนะครับแล้วก็ Physical Contact เก้าสิบสี่ ถ้าใครจะเล่นฟานไดนะครับ ก็คือ ถ้าสมสมสมมติว่าอยากเล่นฟานไดเข้ามือ ถ้าเห็นเขาวิ่งหาช่องแล้วเราดักเลยนะครับไม่ใช่ว่าไปกด match up ค้างนะครับ กดปุ่ม pressure แล้ววิ่งรอ บอกเลยว่าฟานไดเก็บเรียบนะครับขายาวด้วยพี่น้องโอเคนะครับถ้าใครอยากได้เบอร์กี้ฟานไดนะครับ ก็ตามหาตามนี้ครับกดที่ Contact ครับโอเคนะครับไปที่ Standard Player ครับ โอเคนะครับแล้วก็ไปที่ Filter ครับแล้วก็ไปที่ club team เลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกอังกฤษนะครับไอ้ตัวนี้เลย ก็เลือกที่สโมสร ลิเวอร์พูลครับโอเคกดดันไปกดดันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเห็นพี่ใหญ่ครับเวอร์กิฟฟันไดราคาอยู่ที่ สามแสน จี พี ครับ โอเคนะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เป็นบิวอัพนะครับ มี เอ ไอ Play Style คือลงบอล Expert นะครับการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์ อ่าสามเต็มสี่ด้วยนะครับ skill ถือว่าครบครันเลยนะครับ skill เกมรับ skill โหม่งครบเลยไม่ต้องไปเสริมอะไรยกเว้น Fighting Spirit นะครับโอเคนะครับจะไปครับเวอร์กิลฟันไดครับ โอเคไปด้วยตัวนี้ครับอดีตตัวบักนะครับแต่ speed ในภาคนี้ค่อนข้างช้าลงนะครับโอเคครับจากสโมสรเรอัลมาดริดส่งเข้าประกวดครับนักเตะคนนั้นก็คืออันโตนิโอ รูดิเกอร์จากสโมสรเรอัลมาดริดครับ โอเคนะครับไปดูค่าพลังไส้ในของรูดิเกอร์นะครับดูค่าพลัง defense ก่อนเลย defensive ability ครับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด defensive game ครับ แปดสิบเก้า tackling อยู่ที่ เก้าสิบสี่ แล้วก็ execution อยู่ที่ เก้าสิบเก้า speed ภาคนี้ เจ็ดสิบเก้า เองนะครับแต่ jump เก้าสิบ physical contact เก้าสิบสาม header แปดสิบสอง สูง หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบ ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับพี่น้องสำหรับตัว standard นะครับโอเคนะครับถ้าใครอยากได้รูดิเกอร์ครับตามผมมาทางนี้ครับไปที่ contact ครับ แล้วก็ไปที่ Standard Player List ครับ โอเคนะครับไปที่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ไปที่ club team เลือกที่ทวีปยุโรปนะครับ ก็เลือกที่ลีกสเปนครับแล้วก็ตามหานะครับ สโมสรเรอัลมาดริดครับกดดันไปกดดันไปอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็จะเห็นแอนโตนิโอลูดิเกอร์ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น จี พี นะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เป็นดูเดทเทเยอร์ครับมี เอ ไอ พิสไตล์คือ long ball expert การที่เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์ สามสิบสี่ นะครับ skill ก็ ถือว่าครบนะครับพี่น้องก็ตามนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ต้องไปเสริม skill ก็จบแล้วนะครับโอเคนะครับจัดไปครับอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ สิบ CB เซนเตอร์แบ็กสายฟรีการ์ดธรรมดาที่ค่าพลังไส้ในโคตรบัคในเกม eFootball สองพันยี่สิบหก ก็ ห้า ตัวนี้ฝากผีฝากใครได้นะครับสำหรับสายฟรีที่ สร้าง ไอ ดี ใหม่หรือยังไม่มีกองหลังนะครับ ไอ้ห้าตัวนี้ผมว่า เสริมนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะครับโอเคครับถ้าใครได้ ตำแหน่งไหนเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัว standard หรืออยากได้เพชรในตม หรืออยากได้แบบอยากรู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเกม eFootball สองพันยี่สิบหก นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ในล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมคลิปคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ